ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีเพลง Cover Station Channel นะคะ วันนี้จัดรายการพิเศษหน่อยก็คือพาเพื่อนๆมาชม สวน ประจักษ์ศิลปาคมเนาะ ตอนนี้มันจะอยู่ในโซนของไดโนปาร์คนะ สวนไดโนปาร์คเนี่ยสำหรับเอาไว้ให้เด็กๆนะคะมาวิ่งเล่นในสวนไดโนเสาร์จำลอง ของในสวนเนี่ยก็จะมีรูปปั้นนกเนาะ แล้วก็จะมีการจัดสวนที่ให้เด็กๆสามารถที่จะมาวิ่งเล่นได้ มีรถไฟจำลองนะ แล้วก็มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ พอเดินไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้พบว่าไดโนเสาร์เนี่ยน่ารักน่ารักสีสันของเขานี่น่ารักจริงๆเลย เด็กๆเขาจะชอบกันเนาะ สีเหลืองสีเขียวสีม่วงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมิน เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ แอดมินจะพาเดินไปดูในชมในสวนไดโนเสาร์ตรงนี้เนาะ เขาเรียกว่าไดโนปาร์คนั่นแหละ ดูซิเนี่ย โอ้โห ไดโนเสาร์เขานะ เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะ สีเขียวแต้มด้วยสีเหลืองอย่างเงี้ย น่ารักเชียว สีม่วงเงี้ย เขาจัดสวนได้น่ารักมากเลย สำหรับคนที่มีลูกหลานที่เป็นเด็กเล็กเด็กแดงที่ไม่ได้ไปที่ไหนก็ให้ออกมา มาเดินเล่นนะคะ ผู้ใหญ่ก็ไปวิ่งเล่นปั่นจักรยานในสวนประจักษ์ศิลปาคมนี้นะคะ สามารถที่จะมา วิ่งได้กิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่นะคะ สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะคะ สำหรับออกกำลังกายนะ สามารถที่จะมาใช้งานได้นะคะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่น่ารักเชียวนะคะ สวนได ไดโนปาร์คนะ สวนไดโนปาร์ค ดูวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะ แอดมินก็เดินชมไปเรื่อยๆ เดินชมไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แอดมินได้เข้ามาเดินชม ในสวนอย่างแบบเป็นทางการเลย ได้ดูทุกทุกมุมมอง ของสวนนี้นะ แล้วรู้สึกว่าโอ้มีความสุขมากเลยกับการที่ได้เดินมาครั้งนี้ ตอนแรกคิดว่าจะแบบอืมจะนั่ง อยู่ที่หน้า ข้างหน้าของโรงพยาบาลอุดรธานีเนาะ เพราะว่าภารกิจวันนี้ก็คือมาเยี่ยมสามีที่เข้าโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ก็คือสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ พอได้เวลาแอดมินก็มาลงคลิปให้ดูกันนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิป ก็จะขอแนะนำสวนเป็นโซนๆไปแล้วกันนะ โซนนี้เป็นโซนของไดโนปาร์คที่จังหวัดอุดรธานีจ้า ขอบคุณที่ชมนะทุกคน